ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ จึงทำให้ผู้คนต่างหาอาชีพเสริมทำ เจ๋งคือหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้ ตนจึงหันมาทำอาชีพเสริมเพิ่มเติม โดยการหาซื้อรถยนต์มือสองสภาพดี เพื่อที่จะนำไปขายต่อ ในครั้งนี้จึงได้มาซื้อรถที่ภาคใต้ โดยการนั่งรถทัวร์มาที่บ้านเจ้าของรถ เพื่อที่จะซื้อขายและขับรถกลับในเวลาต่อมา รถอีกนิดนะลุงนะ ผมมาตั้งไกล ขับกลับก็อีกหลายชั่วโมงเลย เจ๋งพยายามต่อรองลุงเจ้าของรถ ให้ลดค่าน้ำมันให้ตนอีกสักนิด เพราะระยะทางขี่กลับไปนั้น ต้องใช้เวลาราวๆอีก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ถึงจะกลับถึงบ้านของเจ๋งนั่นเอง หลังจากคุยกันจบเรียบร้อย เจ๋งก็ได้ออกรถเพื่อเดินทางกลับ ในตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง จะถึงบ้านก็คงจะไม่เกินห้าทุ่ม ก็คงเป็นเวลาที่ไม่ดึกมากสักเท่าไหร่ ขอแค่รถไหวและก็ไม่มีปัญหาอะไรก็พอการเดินทางกลับต้องขับด้วยความล่าช้า เพราะจากสภาพรถและระยะทางแล้ว ต้องคอยจอดพักเป็นระยะเพื่อไม่ให้ความร้อนสูง รถถึงจะไม่เกิดความเสียหายจากการเดินทางไกล เพราะความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น นั้นหมายถึงว่าต้องเพิ่มต้นทุนในการซ่อมแซม เจ๋งจึงเลือกพักรถตลอดทุกๆหนึ่งร้อยกิโล เพื่อไม่ให้รถเกิดความเสียหายมากกว่าเดิมท้องฟ้ามืดครึ้มคล้ายฝนจะตก ในตอนนั้นจึงได้จอดรถพักที่ริมทาง พร้อมกับประเมินสถานการณ์อุปสรรคด้านหน้า ว่าถ้าฝนตกในขณะขับรถในยามค่ำคืน คงจะลำบากในการขับรถเป็นอย่างมาก ซึ่งคนเคยขับรถเก่าจะรู้ดี ด้วยสภาพรถที่เก่าและทรุดโทรมจะเป็นอันตรายมากในการขับรถตากฝน ขับรถมุ่งหน้าต่อตามเส้นทางในตอนนั้นสายฝนก็เริ่มตกลงมาเบาๆยังพอให้เจ๋งขับรถต่อไปได้ไม่มีปัญหา ในใจเจ๋งก็อยากจะกลับบ้านให้ถึงภายในวันนี้ เพราะจะได้ไม่ต้องเสียค่าที่พักระหว่างทาง ในตลอดเส้นทางที่ขับมายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเจ๋งเลย และตอนนี้ก็เริ่มหิวขึ้นมาแล้ว เจ๋งจึงเลือกที่จะกินข้าวริมทางในเวลานี้ หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อย เจ๋งก็ขับรถมาตามเส้นทางต่อ ในตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่า สายฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย มีหนำซ้ำยังตกแรงขึ้นเรื่อยๆเข้าไปอีก ฝนตกแรงยิ่งทำให้การขับรถลำบาก เจ๋งเริ่มมองไม่เห็นเส้นทางด้านหน้า ตนจึงเลือกที่จะหาที่พักริมทางเสียก่อน ขับรถมาได้สักระยะ เจ๋งก็สังเกตเห็นด้านหน้านั้นคือวัด ซึ่งเป็นที่ที่หลบฝนที่ดีที่สุดในตอนนี้ เจ๋งจึงเลี้ยวรถเข้าไปในตัววัดทันที บริเวณด้านในจะมีศาลาอยู่หลังหนึ่ง ที่โล่งและเปิดไฟส่องสว่างไว้ เจ๋งจึงถือวิสาสะขับรถขึ้นไปในตัวศาลา เพื่อไปหลบฝนชั่วคราวอยู่ในนั้น ศาลาหลังนี้ตั้งอยู่ข้างกำแพง บริเวณรอบๆจะมีต้นไม้เรียงราย มองไปไกลๆจะเห็นโบสถ์ตั้งสง่าสวยงาม แต่ลึกๆในใจแล้วนั้น ก็แอบมีความหลอนอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ด้วย เจ๋งพยายามไม่คิดอะไร เพราะตนมาหลบฝนแค่ชั่วคราว ฝนซาค่อยรีบออกไปก็ได้ จึงได้นอนเล่นอยู่ในศาลา เพื่อพักผ่อนร่างกายที่เหนื่อยมาทั้งวัน การขับรถทางไกลมาเกือบทั้งวัน บวกกับเสียงฝนที่กล่อมอยู่ภายนอก จึงทำให้เจ๋งได้เผลองีบหลับลงไป ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เจ๋งก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับบรรยากาศที่มืดภายในศาลา ไฟดับขณะฝนตกแรง เป็นเรื่องไม่แปลกอะไรที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ ก็คงจะดับขณะที่ตนนอนหลับ ซึ่งเจ๋งก็เข้าใจเหตุการณ์ตรงนั้น แต่ความรู้สึกหนึ่งที่เจ๋งต้องนิ่ง และขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว ความรู้สึกของเจ๋งคล้ายกับมีคนจ้องมอง ซึ่งเป็นการมองลงมาจากด้านบนศาลา เจ๋งมองขึ้นไปอย่างช้าๆ เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ช็อกเป็นอย่างมาก เพราะด้านบนศาลานั้น ได้มีหญิงแก่คนหนึ่งนั่งจ้องมองมาที่ตน เจ๋งไม่รอช้า รีบขึ้นรถและขับออกมาทันที โดยในตอนนั้นสายฝนก็ยังตกหนักอยู่ แต่จะให้อยู่หลบฝนในศาลานั้นก็คงจะไม่เอา ขอขับตากฝนไปเรื่อยๆจะดีกว่า จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้เจ๋งไม่กล้านอนต่างสถานที่อีกเลย และการเดินทางไกลในทุกครั้ง ตนก็จะเลือกเดินทางในช่วงเช้าดีที่สุด เพราะสิ่งที่เจอในวัดในครั้งนั้น ทำให้เจ๋งจำไม่เคยลืม